สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เดี๋ยวตีจะมาสรุปตัวเลขให้นะคะว่ามีของท่านใดบ้างนะคะ แนวทางตัวเลขเป็นเพียงการนำเสนอนะคะตีหามาแบ่งปันให้เป็นแนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขของป้าก่อนนะคะป้าไม่ประสงค์ออกนามนะคะป้าก็ให้วิ่งสองกับเก้านะคะจับคู่ป้าก็ บนล่างนะคะป้าแกก็ให้สองห้าหนึ่งเก้าสามเก้าสามแล้วก็เก้าห้านะคะ ต่อไปก็มาดูของเจสุค่ะเจสุนะคะก็ให้วิ่งหนึ่งกับเจ็ดนะคะจับคู่ก็หนึ่งเจ็ดนะคะแล้วก็หนึ่งสองค่ะแล้วก็หนึ่งสาม หนึ่งห้า เจ็ดสามนะคะเจสุบอกให้กลับบนล่างด้วยนะคะ ต่อไปนะคะก็มาดูตัวเลขของ ป้าติ๋มค่ะป้าติ๋มนะคะก็ให้เจ็ดสี่เก้านะคะแล้วก็เก้าสี่แล้วก็สี่ศูนย์แล้วก็เก้าเจ็ดนะคะป้าติ๋มรักมากก็คือสี่ศูนย์นะคะที่ป้าติ๋มชอบมากนะคะ ต่อไปนะคะก็มาดูแนวทางตัวเลขของ ตานะคะตาแม่นมากนะคะตาแม่นมากก็ให้เด่นเจ็ดนะคะจับคู่บนล่างก็เจ็ดห้านะคะแล้วก็เจ็ดสามนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อมานะคะก็เป็นของป้าใจบุญนะคะป้าใจบุญก็ให้สี่ศูนย์นะคะแล้วก็แปดสี่นะคะ ป้าแกก็เน้นนะคะสี่ศูนย์นะคะ ต่อมานะคะก็เป็น ปู่วัดเวียงทุนค่ะปู่ก็ให้ไว้นะคะเก้าเจ็ดนะคะเก้าห้า เก้าสี่นะคะแล้วก็แปดสี่นะคะกลับด้วยนะคะปู่บอกบนล่างนะคะแต่ว่าปู่เน้นให้ก็คือเก้าเจ็ดนะคะแล้วก็เก้าห้านะคะตัวเน้นของปู่วัดเวียงทุนนะคะ ต่อมานะคะก็เป็นตัวเลขของ เลขลับๆมีที่มานะคะเลขลับๆมีที่มานะคะก็ให้วิ่งเก้านะคะบนล่างจับคู่ก็เก้าหนึ่งสามเก้านะคะปู่ก็เน้นให้นะคะว่าให้ซื้อสองตัวนี้แหละค่ะ อีกไม่กี่วันก็จะสิ้นปีแล้วนะคะที่ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภนะคะเฮงๆนะคะ มีเงินมีทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะเฮงๆนะคะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo.